สวัสดีค่ะ หทัย Karn พลประสิทธิ์นะคะ คิดการทำคอนเทนต์สำหรับวิดีโอนี้นาน เพราะว่าอาทิตย์ก่อนไม่ได้ทำนะคะ คือเวลาทำวิดีโอเนี่ย ไม่ใช่อยากทำให้มันตามเวลาเท่านั้น แต่อยากทำอะไรที่เป็นประโยชน์ด้วย วิดีโอนี้นะคะ คลิปนี้ พี่ได้แรงบันดาลใจมาจากเพื่อนสาวนะคะ เพื่อนของพี่นะ เพิ่งจะคลอดลูกสาวนะคะ พี่ก็เลยได้ไอเดียว่า อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าที่เนี่ยค่ะ ที่ฟินแลนด์เนี่ย การคลอดเป็นยังไง ซึ่งหลายๆคนทราบนะคะว่าพี่มีลูกสาวคนเดียวนะ แล้วประสบการณ์นี้ก็คือ 12 ปีก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าข้อมูลไม่อัปเดตยังไงเนี่ย คอมเมนต์กันมาเข้ามาเลยนะคะ ค่ะ พี่จะเล่าว่า อันดับแรกการฝากครรภ์นะคะ ที่นี่เขาก็จะมีเขาเรียก neuvola ก็คือคล้ายๆเป็นลักษณะเป็นอนามัยอะค่ะ หรือว่าเป็นคลินิกนะ เขาก็จะมี กำหนดเวลาเลยว่า อายุครรภ์เท่านี้ต้องมาวัดอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็บางครั้งก็จะเป็นพยาบาล บางครั้งก็จะเป็นหมอนะคะ ส่วนทีนี้ อันนี้ทุกอย่างดีมากนะคะ ทุกขั้นตอน คือให้ข้อมูลเราดี ตอนนั้นพี่แทบภาษาฟินได้นั่นแหละ แต่ว่ายังไม่ได้รู้มากเท่าตอนนี้นะคะ ทุกอย่างไปตามขั้นตอนเขาจะมีจดหมายส่งมาที่บ้าน แล้วก็บอกว่าเราต้องทำอะไรตอนไหนยังไง คือได้ครบหมดเลย แล้วที่สำคัญฟรี แต่ฟรีจริงหรือเปล่า ฟินแลนด์ที่ว่าฟรีๆนี่ จริงๆก็คือไม่ใช่ฟรีนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำงานอย่างเช่นพี่ตอนนี้นะคะ เงินภาษีค่ะ เงินเดือนของพี่ อันนี้คนฟินก็จะไม่พูดกันนะ แต่พี่จะไม่สนใจค่ะ เล่าไปเลย เงินเดือนของพี่ประมาณ 2,500 ยูโรต่อ1เดือนนะคะ พี่จ่ายภาษีเดือนหนึ่งประมาณ 18% ส่วนคนที่มีเงินเดือนเยอะกว่าพี่นะคะ ภาษีก็จะเพิ่มขึ้น เปอร์เซ็นต์สูงขึ้น ซึ่งเงินภาษีตรงนั้นนะคะ ก็เอามาส่วนหนึ่งจ่ายตรงนี้ บางส่วนก็เอาไปใช้ในการดูแลสุขภาพโรงพยาบาล เพราะโรงพยาบาลที่นี่ก็ฟรีนะคะ บางส่วนก็เอาไปใช้กลายเป็นเงินตก สำหรับคนตกงาน ประกันตกงานอะไรเงี้ยค่ะ ต่อไปเล่าต่อนะคะ คลิปนี้จะไม่ดูเวลาค่ะ พูดไปเรื่อยๆเนาะ พี่ท้องแล้วก็ครบกำหนดแล้วนะ ครบกำหนดจะคลอดนะ ตอนนั้นจำได้ว่าเป็นตอนเย็นๆนะคะ ช่วงซัมเมอร์ ปี 2010 พอเราก็มีเบอร์โทรไว้เรียบร้อยนะคะ ก็คือตอนที่เราไปหาหมอหาพยาบาลเนี่ย เขาจะเตรียมตัวไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วแหละ พี่ก็มีเบอร์โทรนะคะ โทรไปก็เป็นพยาบาลเนี่ยค่ะที่รับ แล้วพี่ก็บอกว่าปวดท้อง เขาก็ถามว่าท้องแรกหรือเปล่า บอกว่าใช่ เขาบอกปวดถี่แค่ไหน ก็บอกเขาไปนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า เขาก็บอก ทานยาแก้ปวดแล้วก็อยู่บ้านค่ะ พี่ก็ถามว่าแล้วฉันจะทราบได้ยังไงว่าเมื่อไหร่จะต้องมาโรงพยาบาล พยาบาลขำนะคะ เขาบอกว่าแล้วเธอก็รู้เองแหละ โอเค อันนั้นตอนเย็นนะคะ ผ่านไป1คืนนะ เช้าอีกวันหนึ่งมันก็ยังปวดนั่นแหละ แต่ว่ามันทนได้อะ คืออายุยังน้อยนะ แล้วพี่ค่อนข้างแข็งแรงนะตอนนั้น จนมาถึงตอนเย็นๆบอกแฟนว่า ฉันรู้สึกยังทนได้อยู่นะ แต่ว่าไปเถอะ เดี๋ยวเราค่อยกลับบ้าน ถ้าเขาบอกว่ายังไม่ถึงเวลาค่อยกลับบ้าน ไปนะคะ ตอนนั้นช่องคลอดเปิด ประมาณ4เซนแล้วนะ <laughs> ทีนี้เขาให้อะไรบ้างนะคะ เขาดูแลเราไง เขาดูแลอย่างดีนะ มีคนเข้ามาดูแลเราตลอดเลย สามีก็อยู่ในห้องด้วย 100% ตลอดเวลาเลยนะ เขาก็ถามเธอทนได้ไหม โอ้ทนได้ สรุปพี่ได้อย่างเดียวนะคะ คือ Happy Gas อย่างอื่นไม่มีนะคะ คลอดโดยธรรมชาติ แล้วที่เด็ดกว่านั้นนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าตอนนั้นพี่ไม่ได้เป็นพยาบาลนะ ก็แทบไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ มีแต่ พยาบาลอายุดูจากหน้าตานะ คือดูเด็กมากประมาณเด็กอายุ 20 กว่าๆค่ะ 2-3 คน พี่ก็บอกว่าเราไม่มีหมอเหรอ สาวๆพวกนั้นก็บอกพี่ว่าไม่มีค่ะ หมอเนี่ยจะเข้ามาในเคสที่มีปัญหาที่พวก พยาบาลทำไม่ได้แค่นั้น พี่ก็โอ้บอย จะไหวไหมเนี่ย สรุปพอตอนนี้นะคะมาดูนะ พอตอนนี้พอทราบข้อมูลเนี่ย พยาบาลพวกนี้เขาเป็น midwife นะคะ เขาเรียก kätilö ซึ่งพวกนี้อย่างพวกพี่เนี่ย พยาบาลทั่วไปเราจะเรียน 210 หน่วยกิต หลักสูตร 3.5 ปีนะคะ แต่พวก kätilö เนี่ย พวกพยาบาลที่เขาทำคลอดเนี่ยนะคะ เขาจะเรียน 270 หน่วยกิต ซึ่งก็ใช้เวลาเรียน 4.5 ปีนะคะ และเงินเดือนเขา อันนี้พี่ดูจากเน็ตนะคะ ไม่ได้รู้จักใครนะ ที่ทำงานนี้นะคะ โดยประมาณนะจากอินเทอร์เน็ตบอก 3,413 ยูโร จริงๆก็คือเยอะกว่าของพี่มากนะ <laughs> โอเค เล่าต่อค่ะ ทีนี้ เขาถ้าพี่จำไม่ผิด คือพี่ไปตอนเย็นนะ ประมาณ6โมงทุ่มหนึ่งจนประมาณ4ทุ่มอะค่ะ ก็คือถึงเวลาคลอดไม่ต้องใช้หมอ <laughs> ไม่มีหมอนะคะ มีพยาบาล พอคลอดเสร็จนะคะ เขาก็จะเอา เด็กที่เพิ่งคลอดอะค่ะ เขาก็ไปทำเช็ดตัวนู่นนี่ให้ เสร็จก็มาให้เราเลยนะคะ แล้วก็เริ่มให้ลูกเนี่ย ดูดนมเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สักพักหนึ่ง ทุกอย่างเรียบร้อย อ๋อ ลืมเล่าว่าคุณพ่ออยู่ในห้องตลอดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เขาก็บอกว่าพี่ว่าไปอาบน้ำได้ค่ะ มันมีห้องน้ำอยู่ในห้องคลอดอะนะ พี่ก็ฮะ ไปคนเดียวเลยเหรอ เดินไปคนเดียวหลังเพิ่งคลอดเนี่ย อาบน้ำค่ะ อาบน้ำเสร็จนะคะ เข้ามาพยาบาลเขาก็เตรียมแซนด์วิช แล้วก็เตรียมชามาให้ค่ะ เราก็ กินอาหารนิดนึง ดื่มชาด้วยกันเหมือนเป็นครอบครัวครั้งแรกนะคะ โอ้ยแบบมีความสุขมาก มีความสุขมาก จากที่เมื่อก่อนคิดว่าชีวิตแบบขาดนู่นขาดนี่นะ ตั้งแต่มีลูกเนี่ยค่ะ ไม่ขาด พี่ไม่ขาดอะไรเลยนะ ไม่ได้เป็นคนรวยนะคะ แต่ไม่ขาดอะไรเลย แล้วเราก็เดินไปนะ แฟนพี่ก็เข็นลูก ส่วนพี่ก็เดินเองนะ ไปอีกห้องนึง ซึ่งเป็นห้องเราจองเป็นห้องส่วนตัว คือจริงๆที่นี่มันฟรีเกือบหมดอะนะคะ แต่อันนี้ต้องการห้องส่วนตัว ซึ่งมีเตียงให้สามีนอนด้วยนะ จำไม่ได้แล้วประมาณ 60 ยูโรหรือเปล่าจ่ายเพิ่มต่อ1คืนนะ ก็พี่นอนตรงนี้นะคะ ลูกตรงนี้ เขาไม่เอาเด็กไปที่ คือถ้าคลอดออกมาสมบูรณ์ดี เขาไม่เอาไปเก็บที่อื่นเลยนะคะ อยู่กับในห้องกับแม่เลยนะ พี่ลูกสาว สามี ต่อไปนะคะ เล่านิดนึงเกี่ยวกับน้ำนมแม่นะคะ คืออย่างที่เล่าว่าพอคลอดออกมาก็ให้ดูดนมเลยนะ หมอนะคะบอกว่าให้ดื่มนมแม่ 100% ไม่ดื่มน้ำไม่ดื่มอะไรนะคะ <coughs> พี่ก็เชื่อนะคะ ทำอย่างนั้นเลยนะ ลูกสาวคือไม่ต้องดื่มน้ำอะไรเลย ก็ดื่มนมเรา กลางคืนดื่มบ่อยแค่ไหน คือต้องตื่นประมาณ 3 ชั่วโมงครั้ง เพราะว่าเขาเป็นคนตัวเล็กนะคะ 3 ชั่วโมงครั้งเนี่ยเขาจะตื่นมาดื่มนม ก็คือพี่ให้ดื่ม 1 ปีกับ 1 เดือนนะคะ <coughs> จริงๆช่วง 4 เดือน 6 เดือน พี่ก็เริ่มให้อาหารเสริมแล้วล่ะ แต่เขาแทบไม่กินเลย จนมาถึง 1 ปีกับ 1 เดือนเนี่ย หยุด เพราะว่าหมอบอกค่ะว่าถ้าลูกดื่มนมเราอย่างเดียวเนี่ยสารอาหารมันไม่พอ โดยที่ลูกพี่เขาจะไม่กินอย่างอื่นเลยนะคะ ก็เลยต้องหยุดตัดไปเลย แล้วก็ให้กินอาหารอื่นแทนนะคะ ส่วนใน 1 กรณีนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่านมแม่ไม่มีล่ะ ในกรณีของพี่นะคะ ก็คืออย่างที่เล่าว่าพอคลอดออกมานะคะ คือก็ให้ลูกเข้าเต้าเลยนะ เขาเรียกใช่ไหม ใช้คำถูกไหม เข้าเต้า การที่ลูกดูดนมเราอ่ะ มันก็จะเป็นการกระตุ้นนะคะ ให้มีน้ำนมออกมา แล้วอันนี้เป็นประสบการณ์ของพี่นะคะ ใครมีประสบการณ์อย่างอื่น ทำยังไงถึงจะมีน้ำนมแม่ดีนี่ ช่วยเขียนคอมเมนต์มาด้วยนะคะ จะเป็นประโยชน์มากๆเลย สำหรับในกรณีพี่ ตอนนั้นมีเพื่อนคนฟิลิปปินส์สนิทกันนะคะ เขามาเยี่ยมที่บ้านนะ แล้วเขาทำซุป ในซุปนั้นน่ะมีกะทิ น้ำกะทินะคะ แล้วเขามีหอย แล้วก็มีขิง มีน้ำขิงนะ ทำมาให้พี่ดื่มนะคะ เสร็จแล้วเขาก็นวดหลัง เขาก็นวดธรรมดา เขามีน้ำมันนวดมาให้นะคะ นวดหลังเสร็จ เพื่อนขับรถไปยังไม่ถึงบ้านเลยนะคะ เขาอยู่ในเฮลซิงกิก็ห่างไปประมาณ 40 นาที โห น้ำนมออกมาเยอะมากเลยค่ะ ถามว่าพอใจไหม นี่ยังไม่พูดถึงสวัสดิการนะคะ การที่เราอยู่บ้านเลี้ยงลูกนี่เราได้เงินด้วยนะ เอาคร่าวๆนะของพี่ตอนนั้นพี่ทำงาน เป็น production worker ในบริษัทยานะคะ ค่ะ เงินเดือนพี่ประมาณ 2,200 แต่ว่ามันจะมีเงินโบนัสนู่นนี่ ถ้าเราทำเงินได้ตาม เอ้ย ทำงานได้ตามเป้า ความปลอดภัยดี ก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราก็จะได้เงินเพิ่มอีกนะคะ แล้วก็ปีนึงก็จะได้โบนัส 1 ครั้ง รวมแล้วนะ 1 เดือนเงินเดือนพี่เท่ากับตอนนี้เลย 2,500 ยูโรนะคะ ทีนี้พอเราก่อนเราเลือกได้เลยค่ะว่าก่อนที่เราจะคลอดเนี่ยเราจะเลือกหยุด เขาเรียกไอติสโลมานะ ก็คือว่าลาคลอดนั่นแหละ มันได้ 10 เดือนนะคะ ซึ่ง เงินที่เราได้อะมันก็จะตามกับไอ้เงินเดือนของเราอะค่ะ พี่จำไม่ได้แล้วนะ แต่เอาคร่าวๆ เดือนแรกได้ประมาณ 1,800 ยูโรไหม ประมาณนะคะ แบบตกใจมาก ตอนนั้นอยู่ฟินแลนด์มาประมาณยังไม่ถึง 10 ปีนะ ไม่เคยสนใจเลยค่ะ เรื่องสวัสดิการพวกนี้นะ แบบไม่ได้ทำอะไรเลยอะ งานไม่ทำ อยู่บ้านเฉยๆอะได้เงินอะ จนไป 10 เดือนนะคะ พอหลัง 10 เดือนเงินตรงเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่ง ซึ่งจะน้อยลงมาก ตอนนั้นพี่ได้ประมาณ 300-400 ยูโรมั้ง ก็เลยพอลูกสาวอายุ 1 ปีครึ่งพี่ก็กลับไปทำงานเหมือนเดิม ค่ะ แต่ว่ารู้สึกแบบเขาดูแลประชากรของเขาดีมาก อย่างการนัดการฝากครรภ์เนี่ยนะคะ ที่เนโวลานะ พี่ก็เรียกไม่ถูกนะ จะเรียกว่าอนามัยหรือว่าแบบคลินิกก็ไม่แน่ใจนะ การนัดเวลาของเราไม่มีแบบรีบๆนะคะ แบบครึ่งชั่วโมงนี่ไม่นะ คือเราเป็นชั่วโมงอะเรานั่งเราคุยเราถามก็ถามว่าเธอเป็นยังไงบ้าง กินอิ่มนอนหลับมีปัญหาอะไรอยากจะคุยกับฉันไหม คือให้เวลาดี การดูแลคือดูแลตั้งแต่เราตั้งครรภ์เลยอะค่ะ นั่นคือเขาอยากจะให้ คุณภาพของประชากรน่ะดี ซึ่งตอนนั้นพี่อ่านตอนลูกสาวพี่คลอดใหม่ๆนะคะว่า อายุเขาเรียกว่าอายุเฉลี่ยไหม คือตอนนี้นะคร่าวๆนะคะ ผู้หญิงฟินแลนด์ประมาณ 80 กว่าปีนะ ผู้ชาย 70 กว่าปี แต่เหมือนรุ่นลูกสาวพี่นี่ก็คิดไปถึงว่าจะอยู่ได้ถึง 90 ถึง 100 ปีนะคะ จริงไม่จริงก็ไม่รู้นะ แค่นี้ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ กับเพื่อนของพี่ที่เพิ่งได้ลูกสาว ใครมีเทคนิคการใครมีคอมเมนต์ดีๆเขียนมาเล่าให้ฟังกันบ้างนะคะ อ๋อลืมบอก วันนี้อยู่ในบ้านคอตเทจเพิ่งตื่นนะคะ ดื่มกาแฟเสร็จ คือพี่เวลาพี่จะทำคลิปอะ ต้องเป็นในช่วงที่พี่มีความสุขแล้วก็มีพลังงานเยอะๆนะคะ <laughs> แค่นี้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ